เฌอแตม ขอบนู้นเป็นอะไรอ่ะตกลงไปจากตึกได้ไหม พอเวลาเล่นมันก็จะเหมือนกับขึ้นบันไดไปเรื่อยๆอ้าวแม่ปูเป้จะไปไหนครับ
ฉันก็ไม่ได้ไปเรื่อยๆ เราจะเตะให้ดูเราเตะสูงนะบอกเลย
อ้าวแม่ โหแม่ปูเป้จะเตะนะครับเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยกไม่ขึ้น
ตื่นได้แล้วเฌอแตม โอ้เจมม่าตื่นยัง นี่เมื่อคืนนอนกันกี่โมงเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
พ่อได้ยินอ่ะตี 3ยังได้ยินเสียงคิกคิกคักคักคิกคิกคักคักกันอยู่เลยนี่นะครับดูเด็กๆเอาโซฟามาทำเป็นที่นอนกันนี่ทำกันเองตอนนี้ จะ9 โมงเช้าแล้วครับ เพิ่งจะตื่นกัน เล่นอะไรกันบ้างเมื่อคืนอ่ะ
เกม
กินไปแล้ว
แล้วก็โทกาโบกาเอ้ยอ้าวฮะไม่ผิดละมั่วอะไรนะ
สมองยังไม่ตื่น
เกมโทรทัศน์
อ๋อเปิดทีวีดูแล้วก็เล่นเกม
กินมาม่า
กินมาม่าตอนเที่ยงคืนด้วยนะ แล้วก็ดูสแน็คเต็มเลยนี่เป็นสวรรค์จริงๆสนุกไหมเจมม่า
สนุก
สนุก
เมื่อคืนนะคะแม่นอนตี 2เด็กยังไม่หลับกันเลย
ปาร์ตี้กันทั้งคืนเลยครับเด็กๆ
นี่เรารู้หรือเปล่าว่าเราลุกมาทำมาม่าให้เด็กกินอะ
ตอนเที่ยงคืนน่ะเหรอ
เที่ยงคืน
ส่วนพ่อหลับไปตั้งแต่4 ทุ่มนะฮะ
แม่มาทำมาม่าให้เด็กก็คือเขามีห้องกดคือจะกินอะไรก็เดินไปกดกดกดขนมขนมมาม่า แล้วมาดูนี่ค่ะที่เปิดปิดผ้าม่าน
เมื่อวานหาตั้งนาน
<laughs> ไม่เจอ ตึง
โอ้โหแล้วดูผ้าม่าน ปิด
ข้างในก็เลื่อนลงมาด้วยเห็นปะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวจะกดเปิด1 2 3ตึ้ง
โอ้โห เปิดมาเหมือนหนัง เหมือนดูหนัง
เท่สุดๆ
วิวนี่พาโนรามาสุดๆอะ
เมื่อคืนแช่น้ำแม่เปิดม่านด้วยอ่ะโอ้โหดูวิวเมืองแช่น้ำ ฟินมากเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะโอ้โหลายอาหารเช้านะคะตระการตามากๆ
ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นพวกติ่มซำนะ
อาหารแบบออกแนวอาหารจีนแม่เห็นมีซาลาเปาข้าวต้มข้าวต้มกุยอ่ะข้าวต้ม เครื่องใส่ข้าวต้ม ซาลาเปาเห็ดจักรพรรดิ โอ้หน้าตาดีเดี๋ยวต้องมาลองนะคะอันนี้ซาลาเปาเผือก
ฝั่งนี้เป็นซาลาเปา
วิน่ากิน
ขนมจีบ
ไก่อันนี้เป็นไก่ รึบ ขนมจีบหมูและกุ้งโอ้หน้าตาดีอ่ะ
รายอาหารเช้านี้หลากหลายสุดๆผัดหม
ผัดบะหมี่ฮกเกี้ยนี คะน้าผัดน้ำมันหอย
มัสมั่นนี่
มัสมั่นเนื้อนี่เป็นเนื้อ
ดูแบบไทยๆนะ
อันนี้ดูน่าทานมากเลยอ่ะไม่อะไรสักอย่างอ่ะ ผัดพริกนะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งมีข้าวเหนียวแล้วก็มีหมูปิ้งค่ะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง โอ้
มีตู้กดไอติมด้วยอ่ะ เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จเด็กๆต้อง happy กับวันนี้แน่นอนนี่ มีโคนนะคะ แล้วก็กดเป็น soft serve ได้ ตรงนี้ก็สารพัดเครื่องดื่มเลย น้ำผลไม้กาแฟสด อู้ชีส มีชีสแล้วก็พวก cold cut ต่างๆนะคะ มาดูทางนี้กัน อันนี้น่าจะแบบญี่ปุ่นปะอ๋อ ออกแนวเกาหลีด้วย นี่มีกิมจิ หมูหมักผัดต้มหอมญี่ปุ่น ก็เป็นกับข้าวแต่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะมีไข่ออนเซ็นด้วย
มีเต้าหู้ป่ะ
เต้าหู้ซอสเห็ดทรัฟเฟิล
โอ้น่ากินน่ากิน
น่ากินมาก อันนี้เป็น station ทำอาหารเลยค่ะ เยอะมากด้วยนะ มีอะไร ผัดไทยกุ้งสด ข้าวไก่ซีอิ๊ว
ผัดไทยทำเสร็จแล้วก็ยกไปกินได้เลยข้าวไก่ซีอิ๊ว หลายเมนูมากอะข้างบนเขียนเมนูไว้ไข่
ไข่เบเนดิกต์ตรงนี้เป็นโจ๊กหมูข้าวต้มปลาค่ะ
เบเนดิก
อันนี้เบคอน ดีนะเขาจะมีเบคอนแบบกรอบกับแบบนิ่มด้วย
เบคอน อ๋อแบบกรอบนี่คนเอาไปแล้ว
เนี่ยกำลังจะเติมแล้วนี่คือไข่เบเนดิกต์
นี่ใช่ไหมไข่เบเนดิกมันคือไข่อะไรอะครับแม่ปูเป้
จริงๆคล้ายๆไข่ลวก แต่เหมือนเขาจะต้องต้มในน้ำส้มสายชูอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวต้องลองชิม
เป็นไข่ออกมาแล้วก็ผ่ามาไข่แดงก็จะเยิ้มๆ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็มี ตรงนี้ station ทำไข่ station ก๋วยเตี๋ยวขนมครกก็ทำกันสดๆตรงนี้
อ๋อ อันนี้แนวอินเดียไหม เพราะว่ามีแป้งโรตี อ๋อ
แป้งโรตี
เขาเรียกแป้งนาน ซัมบ้า ผักมาซาล่า ดอกกระหล่ำอบชีส และเครื่องเทศ น่าจะดีนะ เป็นผักดอกกระหล่ำ
หน้าตาน่ากินอยู่เหมือนกัน
อบชีส ตรงนี้เป็นไส้กรอกต่างๆนะคะ มี3แบบ แล้วก็มีมันฝรั่งอบ
ก็ แบบ American breakfast เธอตั้งตักอะไรไปกินลูก
ชูโรส
ไหนอยู่ตรงไหน
กินของหวานเลยเหรอ ยังไม่กินของคาวเลยนะ
ก็ใช่แต่เอาของหวานยังไม่ได้กิน
เฌอแตมมีข้าวเหนียวหมูปิ้ง อยู่ข้างในเป็นข้าวเหนียวเขาใส่กระทงไว้แล้วก็มีหมูปิ้ง
เดินไปดูสิ
แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย
เออเดินไปดูสิ
น้ำจิ้มแจ่วเกี๊ยวหมูปิ้ง
เฌอแตมชอบหมูปิ้งกับน้ำจิ้มแจ่ว
ชอบ ตรงนี้เป็นโซนเบเกอรี่นะคะ นี่ก็คือชูโรสที่เฌอแตมบอกเมื่อกี้
นี่เฌอแตมตักนี่ไปกิน
ไปแล้ว มีแบบโรยน้ำตาลกับแบบราดช็อกโกแลต
เรียกว่าเยอะ
เยอะ อ๋อ station น้ำมีตรงนี้ด้วยไง จากตรงเมื่อกี้นี้
เจมม่ากินอะไรครับ
กินแตงโมครับ
แตงโมนี่ไงเจมม่ากินนี่นะ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ
อิตาลีงงฝรั่งงง ผลไม้
ผลไม้
แล้วก็เป็นสลัดบาร์ค่ะ ดูกันทั่วแล้ว กินเลยดีกว่าหิวมาก
โอ้โหห้องเกม เกมจริงจังมากอะเฌอแตม นี่ยิงได้ตั้ง4อันโหดูดิ นี่ใช้โทเค็นที่เราได้มาตอนเข้าโรงแรมมาเล่น แต่อยู่ที่แม่ อุ้ยตรงนี้มีเกม PlayStation มีห้องปิงปองอุ้ยข้างนอกสระว่ายน้ำ ทำไมไม่โดนอ่ะ ทำไม เอาแย่แล้วไม่โดนไม่โดนกันทั้งคู่
โอ้โหห้องเกมที่นี่นะคะยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอ่ะพ่อแม่มาเที่ยวนะคะก็พาเด็กๆมาทิ้งไว้ที่นี่ได้เลยฝั่งนี้ก็มีโต๊ะพูลค่ะ
นี่ตู้เขาเรียกอะไรนะตู้แบบนี้
พินบอล
ตู้พินบอล
นี่ตรงนี้ปลาลูกดอกใช่ไหม
โอ้ย ใช่
ปลาลูกดอก
แม่ปูเป้เอาละครับ แม่ปูเป้
นู้นเห็นไหมไปทางนั้น ลงมาแล้ว
นี่ตั้งใจจะเล่นหรือจะพังตู้ครับเนี่ย
สนุก <laughs> เล่นสินี่ทางนี้มีเกมอันนี้ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตีเหรียญน่ะ ห้องน้ำเด็กสัญลักษณ์น่ารักมากเลย
อันไหนเด็กผู้ชายไหนเด็กผู้หญิงไหม
โยดูง่ายจะตายนี่ก็ต้องเด็กผู้ชายสินี่เด็กผู้หญิง
นี่เป็นโซนเด็กเล็กๆนะ
อุ้ยน่ารักก็จะมีของเล่นเด็กเล็กนะคะของเล่นไม้ของเล่นเสริมพัฒนาการต่างๆเยอะมากนะมีถึงตรงนู้นเลยเป็นพวก
เล่นไปก็ดูวิวไป
อ๋อสวย
เล่นอย่างสูง
ทางนี้มีเครื่องเกม
โห ไม่รู้มีเพย์ไฟกี่เครื่องเนี่ยอยากเอากลับบ้านสักเครื่อง
ตรงนี้มีสองแล้วเนี่ย ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
นั่นเด็กเหรอครับน่ะ โอ้โห
โอ้โห เด็กเล็ก
เด็กหญิงเจมม่านะครับ
โอ้โห
โยนน้องพลอยชมพูแล้วก็คว้าน้องมาลัยมาทุบเฌอแตมครับโอ้โหเกิดมวยปั้มกันขึ้นมาแล้วครับตรงนี้เกิดสงครามเด็กหญิงโอ้ยเด็กหญิงสองเด็กหญิงต่อสู้กันอย่างเมามันครับตรงนี้
เอา นี่
ตูมครับโอ้ย
เป็นการสู้กันระหว่างอิตาลีกับไทยอีกแล้ว
โอ้ ยนี่แน่
ทำไมไทยไม่สู้เลย
เฮ้ย ตูมนี่นะโอ้เจมม่าปาไม่แม่นเลยตูมนี่นะนี่นะโอ้ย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 
ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้
โอ้ย ตูมโอ้ยโอ้ยเจมม่าเล่นงานเฌอแตม
ตู้กดอีกแล้วเขามีตู้กดอยู่หลายจุดมากเลยนะในโรงแรม
แต่ละตู้ตุ๊กตาเขาเหมือนกันปะไม่เหมือนนะ ก็คือถ้าอยากได้ตุ๊กตาแบบไหนก็ต้องมาเลือกตู้แบบที่กดที่อยากจะได้
ก็ลองดูว่าเล่นตู้ไหน ห้องอ่านหนังสือก็จะมีหนังสือให้เด็กๆมานั่งอ่านนี่
โอ้
Tiny Tree เขามีคอนเซปต์นะคือต้นไม้เนี่ยแทนตัวเด็กๆ
ตรงนี้น่าจะเดินออกไปดูสระว่ายน้ำได้
ได้นะโย
โอ้
บ่อจากุซี่
บ่อชาบู
<laughs> น่าเล่นมากเลย ดีมากนี่ยังแค่บ่อนะนู่นสระอยู่ข้างหน้า เป็นสระว่ายน้ำลอยฟ้านะคะ อยู่ที่ชั้น27สระว่ายน้ำวิวดีมากนะคะ แล้วก็วิวเมืองสวยๆตรงนี้คือบ่อน้ำพุตรงนี้เล่นได้เนาะ เข้าไปเล่นได้
เออ
โอ้ยแม่ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาเสียดายจังแต่ฉันมีเดี๋ยวฉันมาเล่น แล้วตรงนี้ก็คือมีสกายบาร์ด้วยค่ะมีเครื่องดื่มแล้วก็มี snack เขามีห่วงยางไว้ให้เนาะของที่นี่แหละ
เออ
มีห่วงยางให้เล่นด้วย คืออย่างที่บอกนะนอกจากความเป็นโรงแรมแล้วอะค่ะเป็นที่รวม activity ที่เหมาะกับทั้งครอบครัวจริงๆทั้งพ่อแม่แล้วก็เด็กๆอะมาใช้เวลาในวันว่างๆได้เลย
โอ้โหสีหน้าเคร่งเครียดมากเลยนะครับเนี่ย เรียนหนังสือแล้วครับไม่ใช่เล่นเกมอันนี้เขาเรียกเกม Astro Bot
พลาซ่า
เล่นกันทั้งเจมม่าทั้งเฌอแตมนะ เครื่อง Play Five นี่หลายเครื่องมากโอ้เฌอแตมสไลเดอร์ลงไปแล้วครับ
ว้าว
ป๊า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 กระโดดวิวโอ้โหโอ้โหตกน้ำโอ้โห
ว้าว โอ้ โห
ฝั่งนี้ดูจะใช้ความคิดนิดนึงนะครับ
เป็นบอร์ดเกม
เป็นเกมกระดาน และนี่ตรงนี้ก็เป็นบอร์ดเกม
นี่อะไร
Scrabble เกมนี้สนุก
Scrabble เหรอ
Splendor
Splendor Uno โอ้นี่ไงที่เด็กๆชอบ Werewolf
Werewolf
เฮ้ยอันนี้นี่เหมียวระเบิดใช่ไหมเอ๊ะเหมียวระเบิดเราชอบแก๊งๆเราอ่ะชอบเล่นบอร์ดเกมกันนะ
เหนียวระเบิด
แล้วเวลาเล่นก็แบบ
โก
กรีดกราดวีดวาสนุกสนาน อุ้ยน่ารัก
อันนี้เป็น playground ครับ
สนามเด็กเล่น นี้อุ้ยฉันยังไม่เห็น ยังชอบแน่เลยอ่ะ
โหมาปล่อยพลังกันได้เต็มที่อ่ะ
แล้วพอออกไปตรงนั้นก็คือไปต่อสระว่ายน้ำไงเป็นสกายบาร์เมื่อกี้เนี้ย ถ้ามีลูกสองคนน่ะลูกเล็กก็เล่นอยู่นี่ลูกโตก็เล่นน้ำได้นะพ่อแม่ก็นั่งกินตรงนี้
ชั้น 28 ก็เป็นฟิตเนส
กว้างมากอ่ะอุปกรณ์เยอะมาก
เครื่องไม้เครื่องมือนี่ดูทันสมัย
แล้วคือ ใช่วิวสวยด้วยดูดิวิ่งไปเขาก็ดูเมืองเป็นกระจกวิวพาโนรามากว้างๆ
ทำไมเครื่องวิ่งเขาโค้งๆเงี้ย เหมือนหลุดมาในโลกอนาคตอ่ะ
แล้วตรงนั้นเป็นไรเอาจอเหรอจับอย่างนี้เหรอหรือวิ่งเหรอ โอ้ยไม่ถนัดเลยเรื่องออกกำลังเนี่ย เราจะเตะให้ดูเราเตะสูงนะบอกเลย
เอาไหม โหแม่ปูเป้จะเตะนะครับเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยกไม่ขึ้น เฮ้ย
เฮ้ยเอาโอ้โห เอา
โอ้ย
โอ้โห
สะเทือนไปทั้งตัว ตรงนี้เขาเป็นห้อง แอโรบิกอ่ะ
พอมีคลาสก็จะมาเล่นกันในห้องนี้
มีบอลมีเสื่อโยคะ เครื่องนี้ดังขึ้นบันไดไม่เคยเห็น เล่นยังไงอ่ะ
พอเวลาเล่นมันก็จะเหมือนกับขึ้นบันไดไปเรื่อยๆอ้าวแม่ปูเป้จะไปไหนครับ
จะขึ้นบันไดไปเรื่อยๆมัน
แต่อันเนี้ยสิแปลกอันเนี้ยเล่นยังไง ไอ้เครื่องเนี้ย
ฮะ อันนี้ก็ต้องจับนี่ไง
เนี่ยดูดิเนี่ยเขาเล่นอย่างเงี้ย ควงอ่ะควงไปควงมาอย่างเงี้ย
นี่ไง อ๋อเอ้าแต่เท้าไม่ต้องกระดิกเหรอ
นี่ควงเงี้ย
กล้ามแขนเหรอ กล้ามแขน
เครื่องนี้ก็ไม่เคยเห็นแปลกดี พ่อแม่ก็ปล่อยลูกเล่นข้างล่างไปนะครับ
สระน้ำก็อยู่ตรงนี้ค่ะมองไปเห็นสระ
แล้วพ่อแม่ขึ้นมาออกกำลังกาย Let's Relax Spa and Onsen
ออกจากลิฟต์มาก็รู้สึกรีแลกซ์ขึ้นมาทันทีอันนี้เป็นส่วนที่แบบมานั่งชิลนั่งทานอาหารทานขนมอะไรอย่างเงี้ย มีกี่บ่อคะ
ออนเซ็นของเราจะมีทั้งหมด5บ่อครับคุณผู้หญิง
ผู้หญิง5ผู้ชาย5เนอะ
ใช่ครับผมจะเหมือนกันเลยครับแล้วก็จะมีห้อง
ค่ะ
steam กับห้องซาวน่าให้บริการด้วยใช่ครับผมซึ่งในราคา750บาทเราจะรวมทุกอย่างแล้วครับผมก็อยู่ได้ทั้งวันเลยครับ
ค่ะ 750 บาทต่อคนอยู่ได้ทั้งวันทาน
ใช่ครับผม
snack ได้
ใช่
สนุกไหมเฌอแตม
สนุกค่ะ
นี่เล่นน้ำกันสูงๆโอ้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  โอ้โห ขอบนู้นเป็นอะไรอ่ะตกลงไปจากตึกได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
โยตกจากตึกเลยล่ะนะเขาเดินอยู่ที่ขอบข้างล่างเห็นเปล่า
อ๋อ
เขามี
ยัง
พี่ๆเจ้าหน้าที่ดูแลเดินได้ขอบข้างนอกเดินได้
ปลอดภัยนะ
ไม่อันตราย
ดูมุมนี้แล้วเสียวเหมือนจะ ตกตึกไปได้
ใช่ปลอดภัยค่ะไม่อันตรายแต่
นี่อีกนิดเดียวนี้ก็เหมือนกับตึกอีนี่ที่สิงคโปร์แล้วนะ
ถ่ายรูป สิงคโปร์ชื่ออะไรนะมารีนาเบแซน
เราเล่นกันที่สูงๆอย่างเงี้ย
นี่นะคะมาที่ GrandeCentrePoint Lumphini นะคะ สนุกทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเลยถ้าเกิดเวลาวันว่างๆกันนะลองมาเที่ยวมาเล่นกัน
ไม่ต้องมานอนพักก็ได้นะมากินอาหารมาอะไรนะ
อาหารคือสุดยอด activity ก็ดีนะคะห้องนอนก็เลิศนะ
สปาอะไรอย่างเงี้ยน่าเข้าออนเซ็นน่าเข้า
สปาออนเซ็น เดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดของโรงแรม GrandeCentrePoint Lumphini ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะถ้าใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูกันนะแล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะเราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ